ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม วันนี้คุณก็อยู่กับคุณกัน Channel นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนหาเศษ SSR หรือว่า SR นะครับผม ซึ่งจะมีวิธีอะไรกันบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันครับผม ผมจะไล่จากซ้ายไปขวานะครับ ก็อย่างทุกคนเข้ามาที่เฮาส์เนี่ย อย่างแรกที่ทุกคนจะคิดถึงใช่ไหมครับ ก็คือตรงปาร์ตี้นะครับผม ปาร์ตี้เนี่ย เราจะได้จากแพ็คปาร์ตี้รื่นเริงหรือว่าปาร์ตี้อะไรสักอย่างนะครับผม ก็จะมีโอกาส drop นะครับ เห็นไหมครับ คือจะมีโอกาส drop นะครับผม อันนี้ก็หนึ่งและ ถ้าเราใช้แบงก์ก็อาจจะมีโอกาส drop เศษ SSR นะครับผม เอาไปอัพตัวละครได้ อย่างที่สองครับก็คือการสุ่มตัวละครที่เราอยากจะได้นั่นเองครับ เนาะอย่างที่สองนี้ทุกคนน่าจะรู้ดีเลยครับผม โอเคครับ อย่างที่สามนะครับผม ถ้าเราจะได้เป็นตัวละครนั้นๆเนี่ย ให้เรามาขอตรงกิลนะครับผมคำว่าช่วยเหลือเนี่ย เออให้เรากดขอนะครับผม ซึ่งผมก็ขอไปแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับผม อย่างที่สี่นะครับ ตรงลานประลองนะครับผม ถ้าเราท้าสู้ครบ ครบ ยี่สิบแต้มนะครับ ก็คือสิบครั้งนะครับผม ก็จะได้ไปอีกหนึ่งเศษ แล้วก็หนึ่งเศษ SR นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น basic basic ต่อไปตรงศึกดวลนะครับผม ถ้ามันมีให้เก็บแต้มมันจะมีถ้าเราเล่นครบ ถ้าเราชนะครบหกครั้งมันจะได้รับกล่อง SR อีกหนึ่งกล่องนะครับผม ก็ อืม ลง arena นี่ผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่าครับผม แล้วก็ตรงคำว่าฝึกขั้นพิเศษเนี่ย ตรงนี้จะได้วันละ วันละประมาณ ถ้าสูงสุดนี่ เท่าที่ผมเคยได้นะ ถ้าผมกดสามครั้ง ถ้าผมกดท้าสู้อีกสามใบอ่ะ ผมจะได้ประมาณสองถึงสามเศษนะครับ ก็คุ้มหรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับผม โอเคครับ น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือแบบคร่าวๆนะครับผมก็ อ่ะ แล้วก็ตรงไซตามะนะครับผม ผมขอโทษเลย ตรงคำว่าสำรวจเนี่ย สำรวจครับผม ตรงสำรวจนะครับ นี่ตรงคำว่าขุมทรัพย์ลับนี่ วันนี้ผมได้มาหนึ่งเศษนะครับผม อาทิตย์หนึ่งจะเปิดได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งครับผม ถ้าใครเล่นเป็นประจำนะ จะรู้นะครับผม แล้วก็ โอเคครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็เม้นบอกกันได้นะครับว่าผมลืมจุดไหนไปบ้างนะครับผม สวัสดีครับ